น้อยๆ อยู่นี่ อ่อนๆ อยู่เลย เสียงเขาเจ้าเฮ็ดงานในป่า ต้องเคิ่งๆ เลยพี่น้อง เบิดแล้ว ทางนี้บ่มีบ่ ไม่มีเลย ขอนนี่ไหม <laughs> ง่าน้อยๆ ง่าไม้น้อยๆ <laughs> ดอกใหญ่ๆ หนาวมือ พุ้นน่ะ เน่าละอัน น้อยๆ นี่ หัวตะออกนี่ เหงื่อมือละ หนาวพี่น้อง เว้าบ่ออก บ่เว้ามันดอกเนาะ เก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียว เบิดแล้วเนาะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็เก็บ หยิบดอกเห็ดก็สิบ่ถืก หนาวคักพี่น้อง ออกอีงาใหม่พี่น้อง อันพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า อันยายเมย์ใส่ถุงมือพลาสติกแล้วก็ใส่ถุงมือผ้าซั่น มีอยู่พี่น้อง ถุงมือผ้าหลายโพด เอามาจากบริษัทอันของผัวแหม บริษัทเพิ่นขายถุงมือเนาะ ขายถุงมือพร้อมเนาะ เอามาให้หลายโพดพี่น้อง ข้อยใส่แล้วข้อยบ่ถนัด ข้อยก็เลยบ่ใส่ ข้อยก็เลยใส่แต่ถุงมือซี้ล่ะ ถ้าใส่แล้วมันเก็บบ่ถนัดแหม เก็บเห็ดบ่ถนัดเลยแหม ใส่ถุงมือยางอันพลาสติกแล้วเราก็เอาถุงมือผ้าสวมข้างนอกแม่นอยู่ แต่ว่ามันเก็บเห็ดบ่ถนัด เก็บบ่ได้เลยพี่น้อง มันเคียงแหม ข้อยก็เอามานำอยู่นี่ แต่มันเคียง แล้วสิเอาให้เบิ่งพี่น้องจ้า เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ นี่ เอามาจากบริษัทคุณสานี่พี่น้องจ้า นี่ นี่ เป็นจั่งซี้นะ นี่นะ เอาให้เบิ่งนี่นะ เป็นถุงมือผ้าจั่งซี้นะจ้ะ นี่ หนาหนานี่ อุ่นดีพร้อม แต่เวลาเฮาใส่แล้วมันบ่ถนัดพี่น้อง ใส่แล้วเฮามาเก็บเห็ดแล้วมันบ่ถนัดจ้ะ ข้อยก็เลยบ่ใส่ หนาวเฮาก็อดเอาเนาะ หนาวก็อดเอา เย็นก็อดเอา ใส่แล้วเก็บบ่ได้เลยพี่น้องจ้ะ เก็บเห็ดบ่ได้ มันหนา แล้วมันเคียงเลย มันเก็บบ่ได้เลย เด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดหูหนูนำกันอีกจ้ะ สวัสดีพี่น้อง <laughs> อยู่ซุหม่องซุบ่อน สวัสดีก่อนจ้ะ แม่ก็หลงๆ ลืมๆ ละ แฮงหนาว เก็บเห็ดหูหนูฝนตกริน ออกมาฝนตกค่อยๆ หนึ่งนี่ มันตกแฮงเขาแฮงเขา โอ้ คนนี้ มาขึ้นดูก่อนนะ พู้นน่ะ งามๆ ฟังก็งามอยู่ เอาถุงมาใส่ ดอกน้อยๆ เราก็ยังบ่จบเนาะ ใส่แล้วมันเก็บบ่ได้พี่น้อง มันหนานะ ใส่ถุงมือแล้วเก็บบ่ได้เลย มันหนา บ่คือเขาใส่จั่งซี้เด้ หลายโพดถุงมือน่ะพี่น้อง เพราะว่านั่นอยู่บริษัทอันผัวน่ะ เพิ่นอัน เขาเจ้ารับเหมาปลูกบ้านเนาะ บริษัทเพิ่นเอามาให้ เอามา บริษัทเขาเอามา อิหยังก็ เขาเอามาให้ มาขายนะ มาให้คน พวกอันเขาเจ้ารับเหมาอยู่บริษัทผัวข้อยนะ เพิ่นเอามาให้ เอามาโฆษณา เอาง่ายๆ เนาะ เอามาหลายโพด ถุงมือนะ เอาเมือบ้านก็ไปแจก เอาไปแจกเขาเจ้าอยู่หมู่บ้านอยู่เมืองไทยเนาะ ทั้งถุงมือเฮ็ดงานก่อสร้างแหน่ซี้นะพี่น้อง ว่าบริษัทผัวข้อยรับเหมาปลูกบ้านแหม เอามาหลายๆ เอามาแล้วก็ไปแจกหมู่อยู่บ้านเมืองไทย เขาเจ้ากรีดดอกกรีดยางซี้นะพี่น้องจ๋า อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะ คอมเมนต์มา ตอบคอมเมนต์เพิ่นพอ <laughs> เพิ่นว่าคือบ่ใส่ถุงมือหนาๆ แล้วก็ใส่ถุงผ้า ใส่แล้วมันเก็บบ่ถนัดเนาะ เก็บจั่งซี้ล่ะ ได้อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก โอ้ย ดอกน้อยๆ ปล่อยเพิ่น แม่นเบิดนี่พี่น้องจ้านี่ มื้อนี้หาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนตกริน ออกมาตกค่อยๆ มันตกแฮงเข้าแฮงเข้าอีก มื้อใดก็มื้อนั้น ได้เห็ดหยังก็เก็บเบิดแล้วพี่น้อง เก็บจนเบิดทุกเห็ดพุ้นแล้วเนาะ เก็บจนเบิดทุกเห็ด เข้าจนเบิดทุกป่า จนบ่มีหม่องสิเข้าพุ้นละติ พี่น้อง เห็ดเข็มทองนี่ เข็มทอง สายพันธุ์สีน้ำตาล กินได้พี่น้อง แต่มันน้อยโพดเนาะ เขาบ่เก็บดอก ได้ซุเบิ่งซื่อ กินได้จ้ะนี่ ข้อยเคยเก็บอยู่พี่น้องนี่ เห็ดเข็มทอง สายพันธุ์สีน้ำตาลนี่ เห็ดเข็มทองเพิ่นมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้องจ้ะ นี่ก็กินได้ ข้อยเคยเก็บไปกินหลายเทื่ออยู่นี่ มันน้อย อันนี้อิหยังกัดเพิ่นละ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ เห็ดเข็มทองพี่น้อง บางนึงพ้ออันสีน้ำตาลเนาะ อันนี้สีทองพี่น้องเนี่ย นี่ แต่ออกน้อยหน่อย กินได้เลยจ้ะ นี่ เข็มทอง ไปผัดใส่ไข่ เห็ดเข็มทอง ออกหน่อยคักให้ <laughs> หน่อยก็เอา ตั้งแต่คนแก่ ออกเลยพี่น้อง แต่บ่คันใหญ่ๆ ปานใดเนาะ พอดีเก็บแล้วอันนี้ อันพี่น้องจ้า ข้อยก็หัวแต่สิคิดพ้ออีกแล้ว ยายเมงคนขี้ลืมเนาะ คิดพ้อแล้วก็ได้เว้าแล้วบัดนี้ ทั้งเว้าทั้งเก็บ ว่าถ่ายรูปลูกสาวให้เบิ่งแหน่ ลูกสาวข้อย เพิ่นบ่เข้ากล้องนำพี่น้องจ้า ขอถ่ายรูปเพิ่นเข้ากล้อง เพิ่นบ่เข้า <laughs> เว้าจั่งใดเพิ่นก็บ่เข้านำ ทั้งเอื้อยทั้งน้อง ขี้อาย บ่ขี้อายดอกพี่น้อง เพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่นส่วนตัวเนาะ คือพ่อเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบ่เข้านำแหม สักมื้อหนึ่ง <laughs> คันเว้าถืกใจเพิ่นก็บ่แน่ล่ะ อาจจะได้เข้านำแม่ <laughs> อีหล่าแม่ขอถ่ายรูปแหน่หั่นดอก ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเห็นอีหล่าหั่นดอก เพิ่นคอมเมนต์มาอยากเห็น เพิ่นก็บ่ปากพี่น้อง เพิ่นบ่อยากถ่าย ว่าอีหลีเติมก็บ่ถ่าย บ่ให้ถ่ายเด้ ลูกข้อยน่ะ ทั้งสองคนน่ะนะ ตาซังคือหยังนี่ ดอกกำลังพอดีกินพี่น้อง ดอกส่ำนี้เนาะ เพิ่นก็หาเก็บเห็ดหูหนูแล้วพี่น้องช่วงนี้เนาะ เห็ดแนวอื่นก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะ คันหมานอีหลีแล้วจั่งไปพ้อพุ้น มันบ่ค่อยมีแล้วเห็ดแนวอื่นน่ะพี่น้อง เห็ดหอกเห็ดข่าก็เริ่มร่อยหรอไปแล้ว โชคดีอีหลีก็พ้อเห็ดข่าเลย มันอยู่ใต้พุ้นพี่น้อง ดอกอ่อนๆ สิ แค่อันกาบไม้ออกก็สิ ล้างแกงเลยพี่น้อง กำลังดีนี่ กำลังอ่อนดี ทางใต้พุ้น เด้อพี่น้อง หาเก็บเห็ดหูนำกันพี่น้องจ้า ขอบคุณอยู่ซุหม่องผู้บ่อนเด้อที่ติดตาม Melly Happy ขอบคุณอยู่ซุหม่องซุบ่อน ขอบคุณทุกน้ำอกน้ำใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Melly Happy พี่น้องจ้า นะ นี่ป่า ข้อยสิพาหมุนเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ป่านี่แหละ หมุนเข้าไปอีกบัดนี้ มันสิทันได้ออกบ่ เพราะว่าแต่หัวปีอยู่พี่น้อง ธรรมดานั่น นี่เห็ดนี่ต้องไปเก็บเดือน 1 เดือน 2 นี่เพิ่นออกนะพี่น้อง แต่ข้อยมาแต่หัวปีโพดยังวะ มันนี่ แนวคนบ่มักอันอยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้อง ไปหมุนกันพี่น้อง มาค่าพ่อได้ตื้มกันจ้ะ ต้นน่ะ ปึ๊บ เด็กน้อยไปหาหลาย ฝนก็เซาแล้ว หันฝนรินว่าซั่น แซมแซะ แซมแซะ ลูกว่าให้อยู่ โอ๊ย รินค่อยๆ ดอกหล่าหันดอก แม่ไปย่างจักหน่อยก่อนหันดอก นั่งอยู่เฮือนก็นั่นค่ำนั่นมืดพี่น้อง เลิกงานมาแล้วสิเฮ็ดหยังเนาะ พี่น้องจ้ะ บ่ดกเนาะ ต้นละดอกสองดอก มันฮ่องน้ำพี่น้อง ไหลล่อนล่อนล่อนพุ้นลงไปพุ้นแล้วพุ้น เฮ็ดฮ่องน้ำสิคิดพ้อคือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยก็ไปหาใส่บอกใส่เบ็ดกับอีพ่อแหม คิดฮอดบ้านเฮา เห็นแล้วก็เลยเนาะ ก้อนหนึ่งน้อยๆ นี่ นี่ มันห้วยน้ำฮองเสร็จแล้ว อีพ่อพาไปใส่เบ็ดพี่น้อง <laughs> สมัยอยู่ประเทศไทยเนาะ ตื้มกัน บ่เลือกเด้ข่อย น้อยๆ ก็ไปเก็บเอา ตื้มกัน มันกินได้เนาะ สิข้ามไปได้บ่นี่ ฮ่องน้ำพุ้น ไหลไปไสบุ มีหม่องข้ามไหม เดี๋ยวมันบ่เหลียวขึ้นมา โอ้ย คือหนามปักขาแท้ เหลียวขึ้นมาไม่เห็นงานนี่พี่น้องนะ เว้าก็เว้าเนาะพี่น้องจ๋า ได้ออกว่าอันสูดอากาศในปอกในป่าหาเก็บเห็ดจั่งซี้ คือจั่งมีความสุขคักพี่น้อง สบายใจสบายตาคัก ข้อยอยู่บ้านบ่เป็นพี่น้องจ๋า ฝนตกฝนลงข้อยก็มาคือเก่าข้อย ข้อยมีเวลาเนาะ ทางพุ้นก็สิออกหาทางข้ามพี่น้อง หาทางข้ามไปฝั่งพุ้น ต้องหาหม่องข้ามก่อน เห็ดอันเพิ่นนั่นออกส่ำนี้เพิ่นก็ออกดอกอ่อนๆเนาะพี่น้อง เพิ่นใหญ่ซ้าเห็ดหูหนูเนาะ แต่เพิ่นออกคักๆ ใหญ่เต็มที่เดือน 1 เดือน 2 เก็บฮอดเดือน 3 พี่น้อง อันนี้เพิ่นหาแต่เริ่มออกซอแซ่เนาะ ออกแล้ว แล้วไปพ้ออันดอกเก่าแต่ปีกายเพิ่นถืกฟอกถืกฝนมันก็ใหญ่ขึ้นมาจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ซุมอันออกใหม่ก็เริ่มออกบัดทีนี้ เพิ่นใหญ่ซ้าพุ้นน่ะ เดือน 1 เดือน 2 มาเก็บได้พี่น้องบัดทีนี้ บ่ค่อยมีแล้ว มีแต่ดอกน้อยๆพี่น้อง ให้เพิ่นใหญ่จึงมาเก็บใหม่ หาหม่องใหม่ ดอกงาม หน่อหลาย นี่ ดอกงามแท้วะ ผัดแซ่บแท้ <laughs> โอ้โห เนี่ยลงหมดละ เก็บเอา ฝนตกรินแล้วพี่น้องจ้าวันนี้ ฝนตกรินแล้ว อ่อนๆ ฝนตกรินเก็บเห็ดหูหนูก็ดีกันแล้วพี่น้อง มันจั่งซื่นดีเนาะ จั่งบ่แห้ง เบิ่งเห็ดนี่ อ๋อ เห็ดข่า ว่ามันเห็ดอีหยัง เห็ดข่า เฒ่าแล้ว นี่ เห็ดข่าพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดข่า สองดอกมาซาวเบิ่ง นะ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า ป๊าด พุ้นน่ะ เน่าแล้วนี่ โอ้ แก่แล้วล่ะนี่ แก่แล้ว แก่แล้ว ได้สองดอกนี่ งามคักนี่ นางหมอคุณดอกหนึ่ง เก็บทุกเห็ดที่กินได้เนาะพี่น้อง เก็บทุกเห็ดที่กินได้ ดอกขึ้นมากอกแม่แกกอยู่ พ่อใหญ่ก็ว่าสิล่ะ เจ้าก็ไปหาเก็บเห็ดตัวหัวปี ปีนี้ว่าซั่น ปีที่แล้วข้อยไปเก็บเดือน 1 เดือน 2 เนาะพี่น้องจ๋า ว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังหัวแต่สิเริ่มออกซอแซน้อยๆ จังซี้นะ ดอกน้อยๆ เจ้าก็คือบ่ปล่อยไว้เพิ่นใหญ่ซะก่อนว่าซั่น ก็แม่นความเพิ่นล่ะว่าเนาะ <laughs> ข้อยก็อยากไปเก็บเพิ่นดอก ปีนี้ก็มาหาเก็บแต่หัวปีได้เห็ดหูหนูนะพี่น้อง ซุมดอกอันเก่าเพิ่นเหลือปีกายมันถืกฝนก็พื้นขึ้นเนาะพี่น้องจ๋า มันก็กินได้คือกันนะ ซุมออกใหม่ก็ออกใหม่นะ เย็นมือ นี่ อันนี้คือเพิ่นออกใหม่นะพี่น้อง ดอกน้อยๆ จังซี้นี่ ออกใหม่ๆ นี่ มาเบิ่งพี่น้องจ๋า เห็ดอันนั้นนี่นี่ มาออกอีกนี่นะ นะ เห็ดม่วงหน้าหนาว โอ้ย งามคักนะ ป๊าด พุ้นน่ะ ข้อยย่างเหยียบเพิ่น ข้อยบ่เห็น อุ้ย เห็ดม่วงพี่น้อง พุ้นน่ะ ข้อยย่างเหยียบเพิ่น สองสามดอก เอ้ย นี่เหยียบแล้วปล่อยซะ เห็ดม่วงนี่นี่พี่น้อง กินได้จ้ะ โอ้ย งามคักเนาะ งามงามงาม ย่างมาย่างมา ฝนแฮงตกรินพี่น้อง แล้วก็เห็ดม่วงวันนี้แหม งามคักงามแน่ ซ้อนงามเนาะพี่น้อง บ่มีแนวเจาะเลยแหม ในมื้อนี้ได้นะพี่น้องจ้ะ นี่ได้แกงใหญ่เติบอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ เก็บน้อยไปหาหลายพี่น้องจ้ะ เก็บแล้วก็เอามาล้างน้ำ ล้าง ล้างไว้ แล้วก็จะเอาไปผึ่ง เพราะมันหลายเนาะ เฮ็ดคือเก่าก่อนเลยพี่น้อง ไปผึ่งไว้ เห็ดหูหนูซุมื้อก็อยากหายากแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ ป่าเขาเจ้าก็ฟันป่าฟันหยังถิ่มเนาะ ถางปอกถางป่าออกเบิดแล้ว แปนไปหมดแล้ว จักไปหาเทิงภูไกลๆ มันก็บ่ค่อยออกเทิงภูเนาะ มันจะออกตรงที่เป็นชื้นๆ นะพี่น้อง นำป่านำหยังอันนั้น ป่าเทิงภูบ่ค่อยออก ป่ามันแห้งเนาะเทิงภูเนาะ นี่ ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้จ้ะ หูหนูนี่ แกงก็ได้แกงใหญ่เติบอยู่พี่น้อง แต่บ่แกงพี่น้องจ้า ล้างแล้วก็จะเอาไปผึ่งไว้พี่น้อง เก็บน้อยไปหาหลายจ้ะ